นมัสการจ้าปู่
เออ แล้วก็ เออ เรียกว่า
ใจบุญ จ้า บุญพารวย บุญนำโชค
นำโชค
ค่ะ
เออ แนวทางเนี่ย
เอาแนวทางล่ะปู่ บางนึงนี่เข้าคักแน่เนาะ เลขตารางเฮาเนาะปู่
โอ้ย เลขเข้าขนาดเลขเข้า
เข้า
ตารางกัน ตั้งเลขกัน นั่นแหละ เลขกัน เลขประจำวันก็เข้า
เข้าตรงๆ พร้อมที่เดี๋ยวนี้ปู่
เออ เข้า
เลขประจำวันเสาร์ก็เข้าเนาะ
เออ เขียนให้ 78 ที่ต้องตู่พารวยก็โทรมาบอก 78 เนอะ ล่างเนาะ
เอ้ย นี่เด้ วงกลมไว้พร้อม
เออ
เกือบแม่นสิมา 57 เฮาอีกเนาะปู่เนาะ
เออ
เลขยันต์สี่ทิศก็เข้า
เออ เข้าแล้วกัน 78 นี่
แต่ว่าเลขดับเฮาบ่อยู่เนาะปู่เนาะ ดับ 2 นี่เนาะ
ดับอยู่ตัวหลักหน่วยเด้ ว่ามันหลัก
โอ้ บ่ ดับหลักหน่วย เออ แม่นแม่น ดับหลักหน่วย
เอาเขียนเอาเด้อ เจริญพรเด้อ เอฟซีของเอบุญพาโชค
<laughs> เจริญแล้วปู่ก็เลย
เออ เอาเขียนเอาเด้อ เอา
เดี๋ยว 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 ปู่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วมันมาจ้าเนี่ย
เออ เฮ็ดเรียบร้อยนี่
โอ้ย ด่วนทันใจตัวนี้เนาะ เดี๋ยวหนูเขียนแป๊บนึงจ้ะ ปู่หมอยาเทวดาเนาะ
เออ
มีคนโทรหาหลายบ่ล่ะปู่
โอ้ย โทรมาหลาย ถืกเที่ยวถืกคนละ 50,000 คนละแสน โทรมาอยู่
โอ้ย หนูบ่มักเลย 78 น่ะ หนูไปซื้อเลขนำผีคู่จันทรแหมปู่ 90 กับ 703 แหมปู่ ผีคู่จันทรนี่ไปทางใดเนาะ บ่ไปล็อกเลขไว้ให้แหน่
โอ้ เพิ่นล็อก บ่ได้เพิ่นล็อกเลขของเลขของคู่จันทร
จ้า อ่ะ ปู่ว่ามาเลย บัดนี้เลขออกวันใดเนาะบัดนี้
วันจันทร์
โอ้ เลขออกวันจันทร์บ่งวดนี้
เออ เอาเด้อ ตัวเด่น 937
เดี๋ยวนะจ้ะ เด่นเนาะ เด่น 937
เออ
จ้ะ
ตัวรองเลย 479
479
เออ 479
จ้ะ วันนี้จับคู่บ่ปู่
บัดนี้จับคู่เด้อ จับคู่ให้เด้อ
จ้า
เอา 2
2
2 3 2
232บ่ปู่
239 2 293
ปู่มีตัวใดแน่ขอสองหนึ่งก็จ้ะ
293
293
เออบานคู่อันนี้วงกลมเลย
วงกลมมาเลยจี293นี่
เออบานนี้ก็ที่อีกอันนี้ก็37
37
แล้วก็94
94
เออแล้วก็79
79
เออก็นี่แหละ
จ้ะ
วงกลม9 337วงกลม
วงกลม37
เออ
จ้ะ
อันนี้สูตรประจำวันมันนี่เลขตารางมันนี่ตารางแถวทึ่งนี่619
619
เออแถวสองนี่807
807
เออตอนนี้จับคู่ให้
เดี๋ยวได้ปูแล้วหนูตีตารางให้เพื่อนแป๊บหนึ่งจับคู่เลขตารางนะปูเนาะ
เออ
จ้ะ
691โอ้
691
เออบานี้ก็68
68
แล้วก็อีกตัวนึงเอา 07แต่มีศูนย์
07นะปู
เออ07อีกคู่นึงเอาคู่นึงเอาคู่นึงเอา
680บ่
อัน79นะ
79
มันมาอีกมันมา
79มาตรงกันกับเลขตารางบ่ปู
เออนั่นมันตรงกับเลขประจำวัน
จ้ะ
รับหาได้ว่าเนี่ยหลักหน่วยอย่างเดียว
เดี๋ยวหนูเขียนเลขดับก่อนดับ5หลักหน่วยทุกหลักบ่ปู
หลักหน่วยจะบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ล่างบ่ได้ล่างบ่ดับเด้
หลัก5ดับ5หลักหน่วยบนเนาะ
เออ
จ้ะวันนี้เลขยังอีกวันนี้ปู
เจ้าคู่จันทอนฝันเราว่าฝันแล้วเราว่าหอเราหอ
หอ
เราขี่รถหอไปเราขี่รถหอไปตั้งที่ตะวันออกได้ถามเราว่าตัวร้ายขี่รถหอไปเราเลยว่าหาหกหกหาตำเหนือ
อืม
ซื้อรถหาหกหกหาไว้เลยเราว่า
เพิ่น5665ติปูบอกเม็ดเดียวเลยตัวนี้
เดียวตัวเดียว
อ้าที่บ่ออกซะบ่งวดนี้
หาหกหก คันหกหาล่างอย่างเดียวแต่ว่าหาหกอยู่บน
อ๋อ บน
56มันหลักมันบ่ดับเด้มันหลักสิบมันดับ
จ้า แต่วันนี้เลขวิ่งบนหนูเพิ่นก็ให้6มาเลยปู่
วิ่งของปู่นี่ วิ่งนี่มันมีเด้อ
จ้า
937
ถ้าจะวิ่งนะเด่น937เลยบ่ปู่
เออวิ่งตัววิ่งเลย วิ่ง
โอ้937
เออบนล่างละ
งวดมื้อนึงดับเนาะเก่าเนาะปู่เนาะ
เออ
ปู่บัดนี้มีเลขผู้ใดอีกวันนี้ปู่เลขอันยันสี่ทิศเฮาทันได้เฮ็ดมันบ่จ้า
ว่าท่านนี่เฮ็ดน้องท่านที่คิดอย่างมันวันจันทร์แม่ต้องไปท่านนี่ไปเฮ็ดท่านนี่ทบทวนมึงอยู่ ละ รุ่นก็ได้
ผีคู่จันทร์บ่ได้บอกว่าขี่รถเข้าป่าเขาอีกบ่งวดนี้ปู่
ผ่านเขาแล้วผ่านเขาที่เขียวแล้ว
บ่อู้ยสิบ่ถูกซะบ่งวดนี้ พาป่าเข้าไปเลยติปู่
เออ
งวดนั้นนั่นพาป่าเข้ากับเข้า95เฮาคักๆแต่ดิล่ะปู่เลขเล่าน่ะ
เออตัวนี้ก็9339เดี๋ยวมากิน
มัก93บ่ปู่หนูก็มักอัน07เมื่อคืนฝันว่ายิ่งเหรอที่ยังเห็นเลขอยู่น่ะเอิกแดงจึงครึ่ง07นี่ล่ะปู่ ลองเบิ่งอีกเนาะปู่เนาะอีกรอบนึงเนาะ
ได้จบไปล่ะ
จะได้7 นาทีนึงไหมปู่อีก3 นาทีพุ่นน่ะ
เออ
จ้า
กำลังมาฮอดแล้วนี่
บ่ เดี๋ยวหนูขออ่านกันนะปู่เด้อ
เออ
สำหรับเลขปู่หมอยาเทวดาเนาะค่ะงวดเมื่อกี้ก็เข้า78ตรงๆในส่วนงวดนี้ให้มาแล้วก็คือ1 เมษายนเนาะปู่เนาะ
เออ
เลขประจำวันจันทร์เด่น9เด่น3เด่น7รอง4 7 9มันมาจากปู่
เออ
จับคู่ให้มี293 37 94 79เด่นที่293แล้วก็37เนาะปู่เนาะ จ้ะส่วนเลขตารางปู่จับคู่ให้ก็ มี691 68 07แล้วก็79ปู่บ่วงกลมให้บ่นี่ปู่
พวกผม293ละ
บ่แม่นอันเลขตารางแหม
ร่างกะ691
ไอ691
กับ6 กับ68
กับ68สองหางเนาะปู่เนาะ เอาบัดนี้ เลขตารางปู่ให้691 68แล้วก็0779วงกลมไปที่691แล้วก็68ส่วนเลขผีคู่จันทองมาห้องบอกเนาะ5665เม็ดเดียวเนาะปู่เนาะ
เออ
จ้าบัดนี้ก็ ให้ปู่ให้พรได้ก็ได้จ้าปู่เพราะว่าปู่ก็ติดกิจนิมนต์เนาะ
เออที่ เออ ใจบุญพาโชคเด้อทุกตอบทุกตอบ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้
จ้า
ต้องเพิ่นเออ
จ้า
แนวทาง มีความสุขความเจริญ
จ้าวันนี้รบกวนปู่แค่นี้เนาะปู่เนาะ
ไปเลยเจริญพร
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า